ทุกคนครับนี่น่าจะเป็นเกมที่พรีวิวได้ยากมากที่สุดเกมหนึ่งตั้งแต่ที่ผมทำคลิปมาเลยจริงๆนะครับก่อนที่จะถ่ายคลิปนี้เนี่ยผมคิดหนักมากว่ามันจะเกิดอะไรในเกมนี้ได้บ้างมันจะเกิดมุมไหนได้บ้างปรากฏว่าผมไม่สามารถที่จะตกตะกอนอะไรได้มากมายนะครับเพราะว่าจริงอยู่ครับที่เกมแดงเดือดเนี่ยหลายๆ ครั้งที่เจอกันมันมีอะไรเกิดขึ้นได้อยู่ตลอดเวลานะครับมันอาจจะมี3จุดโทษมันอาจจะเป็นช่วงที่แมนยูยิ่งใหญ่แล้วลิเวอร์พูลก็มักจะเล่นได้ดีในเกมที่เจอกับแมนยูซะงั้นหรือในยุคที่ลิเวอร์พูลยิ่งใหญ่แมนยูแย่แมนยูก็มักที่จะสร้างปัญหาในการเจอกับลิเวอร์พูลตลอดเวลาแต่ผมต้องยอมรับว่าในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมันพรีวิวง่ายกว่าฤดูกาลนี้มากครับเพราะว่าแมนยูเนี่ยไม่ได้ดีขนาดนี้นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นต่ออยู่แล้วจากทั้งคุณภาพนักเตะคุณภาพโค้ชฟอร์มการเล่นนะครับแต่ฤดูกาลนี้เนี่ยยิ่งโดยเฉพาะในช่วงที่แมนยูเพิ่งจะแซงลิเวอร์พูลขึ้นมาเป็นจ่าฝูงแบบเนี้ยแล้วด้วยฟอร์มการเล่นของพวกเขาด้วยรูปแบบวิธีการเล่นของพวกเขาเนี่ย มันเป็นเกมที่ต้องบอกว่าสูสีจริงๆนะครับแมนยูกำลังดีจริงๆขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลถ้าดูจากผลการแข่งขันมัน drop ลงไปนะครับมัน drop ลงไปแต่ถามว่ารูปแบบการเล่นมันก็ยังเป็นลิเวอร์พูลอยู่เพียงแต่ว่ามันยิงประตูไม่ได้นะครับสูสีมากๆนะครับเป็นเกมที่เหมาะสมอย่างยิ่งที่จะมาเจอกันแล้วก็เป็นโอกาสดีมากๆที่แมนยูเนี่ยจะมาชนะลิเวอร์พูลคือถ้าจะชนะลิเวอร์พูลนัดไหนก็น่าจะเป็นนัดนี้นะครับในรอบหลายๆนัดที่ผ่านมาแต่ก็ต้องบอกอย่างนี้อีกนะครับว่าถึงแม้แมนยูจะฟอร์มดีมาติดๆกันเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่าพวกเขาจะเอาชนะแต่ละทีมมาอย่างง่ายดายนะครับสังเกตว่าย้อนกลับไปในช่วง6นัดล่าสุดของแมนยูเนี่ยพวกเขาชนะได้แค่ผลต่างประตู1สกอร์เท่านั้นและกว่าจะยิงได้ก็ยากมากนะครับเจอเบอร์ลี่กว่าจะยิงได้นะครับป็อกบายิงฉลับนะครับเป็นประตูทนประตูเดียวแมนยูชนะเบอร์ลี่ 1-0 นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับในลีกเนี่ยเจอวิลล่า 2-1 ป็อกบาก็ทำให้ทีมได้จุดโทษแล้วก็ยิงจุดโทษแซงชนะไปนะครับเกือบจะโดนวิลล่ายิงหลายต่อหลายครั้งนะครับแต่พวกเขาก็ยังเอาตัวรอดมาได้นะครับหรือว่าเกมที่เจอกับวูฟนะครับก็เป็นแรชฟอร์ดที่มายิงในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแค่ประตูเดียวนะครับดังนั้นเนี่ย แมนยูเนี่ยถึงจะเก็บผลงานในขันที่ดีมาได้แต่การกว่าที่พวกเขายิงประตูได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่กลับกันเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยทำไม่ได้นะครับเล่นดีกว่าแทบทุกนัดเลยนะครับที่ผลงานแย่ๆมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแพ้เซาท์แฮมป์ตันเสมอนิวคาสเซิลเสมอเวสต์บรอมเล่นดีกว่าทีมเหล่านี้เท่านั้นเลยแต่ว่ามันหาวิธีในการเข้าไปยิงประตูไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลจะขาดผู้เล่นหลากหลายคนซะด้วยซ้ำนะครับฟอร์มก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่แต่ต้องยอมรับว่าผลลัพธ์แมนยูนั้นดูดีกว่าแล้วก็ผมมองเกมรุกของแมนยูในช่วงหลายนัดที่ผ่านมาต้องบอกว่าพวกเขามาจากหลากหลายทิศทางจริงนะครับอาจจะไม่ได้มีคุณภาพมากมายในทุกมิติในทุกที่ทุกทางขนาดนั้นแต่ว่ามันมาเรื่อยๆมันมาเรื่อยๆนะครับทางซ้ายเนี่ยมาเป็นหลักอยู่แล้วนะฮะมักซียาวเอยแรชฟอร์ดเอยที่อยู่ทางซ้าย เกมรุกของแมนยูมาจากทางด้านฝั่งซ้ายเป็นหลักอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถูกการบิวอัพโดยบรูโน่อยู่แล้วฝั่งขวาอาจจะไม่ได้มีผู้เล่นที่เป็นยืนฝั่งขวาเป็นตัวหลัก แต่ก็ใครไปยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับก็ทำได้ดีนะครับลูกครอสเสา2ลูกโจมตีเสาแรกลูกยิงไกลโดยบรูโน่หรือว่าลูกยิงไกลโดยป็อกบาก็มีครบหมดนะครับจังหวะการเล่นลูก set piece ก็มีแม็กไกวที่อันตรายนะครับยกเว้นว่า ลูกครอสเข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ได้มีตัว เป็นกองหน้าที่เป็นเหินเวหาหรือว่ากลางอากาศโจมตีแบบนั้นแต่ก็อย่าลืมว่าเขาก็มีคาวานี่ที่สามารถยิงได้ในทุกจังหวะของเกมอยู่แล้วอาจจะฟอร์มไม่เข้าที่เข้าทางแต่ก็อย่างที่บอกครับเกมแดงเดือดมันเป็นอะไรก็ได้คาวานี่อาจจะมาเฉิดฉายนัดนี้ก็ได้นะครับเกมรุกแมนยูดูมาจากหลากหลายมิตินะครับคุณภาพอาจจะไม่ได้ดีทุกมิติแต่ว่ามาจากหลากหลายมิติขณะที่เกมรับเนี่ยดีขึ้นมากนะครับลุคชอไว้ใจได้วันบิสก้าไว้ใจได้แฮร์รี่แม็กไกวร์เอริกไบยี่ดูดีทั้งคู่นะครับแล้วก็ DKR ก็ตั้งแต่มีดีนเฮนเดอร์สันคอยจี้ตูดอยู่ ก็ดูดีขึ้นกว่าฤดูกาลที่แล้วเยอะมากนะครับกองกลางตอนนี้ก็แย่งลงแมนยูนะฮะทั้งบรูโน่ทั้ง แม็กโทมิเน่เฟร็ดบ็อกบาแล้วยังมีนี่ฟานเดอร์บีกยังไม่ได้ลงเลยด้วยนะครับคือตอนนี้ขุมกำลังของแมนยูดูดีจริงๆนะครับดูดีจริงๆแล้วก็รูปแบบการเล่นนั้นดูดีมากนะครับดูดีมากขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยด้วยความที่ขาดเซนเตอร์คนสำคัญอย่างฟานไดและก็โกเมสไปทำให้ลิเวอร์พูลก็ต้องระวัง มากขึ้นนะครับในการเล่นเกมรับจะสังเกตว่าโรโบฟอร์มอาจจะดู drop ไปเล็กน้อยเทรนต์อาจจะ drop มากหน่อยนะเพราะว่าก็ต้องระวังที่จะโดนเจาะทางฝั่งเทนเขาต้องมาดูแลเกมรับแต่จะขึ้นมากก็ไม่ได้ก็ต้องระวังเซนเตอร์อีกนะครับดูแลเกมรับทั้งทางฝั่งของฟาบินโญหรือว่าใครก็ตามที่จะมายืนคู่กับฟาบินโญนะครับพอเซนเตอร์คนสำคัญหายไปถึง2คนเนี่ยลิเวอร์พูลก็จำเป็นที่จะต้องเอากองกลางที่ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมลงมายืน นะครับลงมายืนเป็นเซนเตอร์แล้วก็ฟาบินโญเองก็ไม่ได้ทำได้แย่นะครับฟาบินโญก็ทำได้ดีนะฮะเพียงแต่มันก็จะขาดคนที่ตัดเกมคนสำคัญ อย่างฟาบินโญไปนะครับที่เคยเป็นเซนเตอร์เป็นเหมือนกองหลังในแดนกลางนะครับเป็นเหมือนกองหลังในแดนกลางก็ขาดไปแล้วก็จริงๆแล้วฟาบินโญเองก็มีบอลที่อันตรายนะครับในแนวลึกอยู่แล้วด้วยก็ทำให้ลิเวอร์พูลก็ต้องขาดตรงนี้ไปอีกในหลายเกมประจวบกับอัลคันเทรา ก็เจ็บนะครับแล้วก็เพิ่งจะกลับมาได้ไม่กี่นัดโจต้าก็ยังขาดไปอีกนะครับแต่ถึงกระนั้นก็ยังต้องชื่นชมเจอร์เก้นคล็อปที่ขาดตัวหลักไปหลายคนแต่ก็ยังประคองทีมอยู่อันดับหัวตารางได้แล้วก็เพิ่งจะโดนแมนยูแซงจ่าฝูงไปตัดอารมณ์มาที่สถิติของคู่นี้กันบ้างแล้วกันนะครับก่อนจะวิเคราะห์วิจารณ์การเล่นนะฮะแล้วก็ความพร้อมของผู้เล่นในนัดนี้นะครับคู่นี้เนี่ยจะเตะกันเวลา 5 ทุ่มครึ่งวันอาทิตย์นะครับแล้วก็ เล่นกันที่แอนฟิลด์บ้านของลิเวอร์พูลนะครับ 6 นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับเป็นลิเวอร์พูลชนะได้ 3 เสมอกัน 2 ครั้ง แล้วก็แมนยูชนะได้ 1 ครั้งนะครับ 5 นัดหลังสุดที่เจอกันทุกถ้วยทุกรายการนะครับแมนยูเอาชนะลิเวอร์พูลไม่ได้เลยนะครับ 46 เกมที่ลิเวอร์พูลเล่นในบ้านในพรีเมียร์ลีกไม่แพ้ใครมาแล้ว 46 เกมล่าสุดนะครับ ขณะที่แมนยูก็น่าสนใจนะครับเล่นสถิติเป็นทีมเยือนนั้นดีมากนะครับ 12 นัดที่เล่นเป็นทีมเยือนในพรีเมียร์ลีกชนะถึง 11 นะครับโอ้โหสถิติในบ้านสุดยอดมากนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ 6 นัดล่าสุดที่คู่นี้เจอกันลิเวอร์พูลถลุงแมนยูไปได้ 11 ประตู ขณะที่แมนยูนั้นทำได้ 5 ประตูนะครับก่อนเกมนะคู่นี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับ 1 ครับมี 36 แต้มขณะที่ลิเวอร์พูลนั้นอยู่อันดับที่ 2 มี 33 แต้ม ความพร้อมของลิเวอร์พูลนะครับผู้เล่นที่จะไม่ได้ลงสนามนะครับทางฝั่งลิเวอร์พูลก็จะมีคอสตาซิมิกาเฟอร์จิลฟานไดเดียโกโจตาโจโกเมสนะครับขณะที่ในรายของนาบีเกตาและโจเอลมาติปเนี่ยต้องรอเช็คความฟิตกันแบบวันต่อวันนะฮะขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะขาดแน่ๆคือมาร์กอสโรโฮและก็ฟิลโจนนะครับที่ก็ไม่มีผลเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับส่วนคนที่ต้องรอเช็คความฟิตเนี่ยก็เป็นอองโตนี่มาร์ซิยาลแล้วก็วิกตอร์ดินเดเลฟนะครับผมซึ่งในรายของมาร์ซิยาลเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะพร้อมลงสนามนะครับ 11 ผู้เล่นที่เข้าจะลงสนามของทั้ง 2 ทีมนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับน่าจะมาในแผน 4-2-3-1 นะครับจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะฮะผู้รักษาประตูเป็นเดวิดเดเกอานะครับแบ็คขวาไอรอนวานบิซาก้าแบ็คซ้ายลุคชอครับแล้วก็คู่เซนเตอร์ที่ฟอร์มแรงที่สุดในตอนนี้ครับเอริกไบยี่และก็แฮร์รี่แม็กไกวร์ครับกองกลางตัวรับ 2 คนครับจะเป็นสกอตแม็กโทมิเน่และก็เฟร็ดนะครับขณะที่แนวรุก 3 คนครับจะเป็นทางด้านขวาเป็นมาคัสแรดฟอร์ดทางฝั่งซ้ายจะเป็นปอลบ็อกบาเพลย์เมเกอร์ตรงกลางครับจะเป็นบรูโน่ เฟร์นันเดสแล้วก็หน้าเป้าก็จะเป็นอองโตนี่แม็กซิยาลที่ได้ออกสตาร์ทนะครับลิเวอร์พูลครับน่าจะมาในแผน 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูเป็นอลิซงเบเกอร์ แบ็คขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คซ้ายแอนดี้โรเบอร์สันเซนเตอร์ครับน่าจะเป็นฟาบินโยจับคู่กับริฟวิลเลียมหรือเนธาเนียลฟิลิปนะครับอย่างที่บอกครับต้องรอว่ามาติปนั้นไหวไหมนะครับไหวไหมกองกลางครับดีที่สุดเท่าที่จัดได้ จอร์จิโอ ไวนาดุม เตียโก อัลคันทารา และก็จอร์แดน เฮนเดอร์สันนะครับกองหน้าก็จะเป็น3ประสานที่ตอนนี้ฟอร์มตกกันทั้ง3คนฮะมาเน่ ฟิมิโน แล้วก็ซาร่านั่นเองนะครับผม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับว่า เกมรุกดูมีมิติหลากหลายมากขณะที่เกมรับครับผมจับจุดอ่อนแมนยูได้2จุดนะครับ2จุดอย่างแรกก็คือลูกโต้กลับนะครับลูกโต้กลับที่พวกเขามักจะเสียประตูให้เห็นนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมว่าตรงนี้ลิเวอร์พูลน่าจะเอาไปใช้ก็คือลูกที่โดนโจมตีจากเสา2นะครับลูกโดนโจมตีจากเสา2นะครับโต้กลับด้วยความเร็วนะครับแล้วก็ cross ข้ามไปนะครับหรือว่าตักข้ามไปนัดกันไว้ให้คนนั้นมาเติมทำประตูที่เสา2นะครับอันนี้ผมว่า มีโอกาสมากๆนะครับที่จะได้ประตูจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือทั้ง2ทีมครับอยากรู้ว่าทั้ง2ทีมนั้นจะมาเล่นกันแบบไหนจะมาเล่นกันอย่างไรนะครับแมนยูไนเต็ดครับมีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมด้วยการที่เพิ่งจะขึ้นมาเป็นจ่าฝูงแล้วก็เกมรุกของเขาก็เป็นจุดเด่นอยู่แล้วนะครับดังนั้นน่าสนใจว่าเขาจะมาแล้วเล่นเกมรุกใส่ลิเวอร์พูลถึงแอนฟิลด์เลยหรือเปล่านะครับเขาจะมาเล่นเกมรุก ขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะครับด้วยความที่มั่นใจหรือว่า confident มากๆนะครับในช่วงตอนนี้แต่ว่าถ้าเขามาเล่นเกมรุกเนี่ยมันก็อาจจะเปิดช่องให้ลิเวอร์พูลที่เก่งในการเล่นเกมโต้กลับในการเล่นบอลแบบมีพื้นที่แบบนี้ ได้โจมตีใส่แมนยูหรือเปล่านะครับขณะเดียวกันถ้าแมนยูมาและตั้งเกมรับหวัง1แต้มหรือว่าหวังจังหวะโต้กลับสวยๆแล้วปล่อยให้ลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นฝ่ายครองบอลโหมเกมบุกใส่แมนยูแมนยูก็มีโอกาสในการที่จะโต้กลับและก็ทำประตูใส่ลิเวอร์พูลได้แต่นี่ก็เป็นสิ่งที่เราทุกคนรู้กันดีครับและเจอร์เก้นคล็อปก็รู้นะครับว่าถ้าปล่อยให้แมนยูตั้งโซนเกมรับแล้วลิเวอร์พูลครองบอลไปครองมาแล้วยิงไม่ได้สักทีแล้วก็โดนโต้กลับแล้วก็อาจจะเสียนะครับคือมันต้องวัดกัน ตรงนั้นจริงๆว่าสุดท้ายแล้วแต่ละทีมจะมีเทคนิคจะมีลูกเล่นอะไรนะครับในการที่เอาชัยชนะในนัดนี้ให้ได้นะครับจากที่ลิเวอร์พูลเคยเป็นทีมที่ครองบอลบุกจะเอาประตูจากคู่แข่งให้ได้ลิเวอร์พูลอาจจะต้องมาเล่นเกมรับบ้างหรือเปล่านะครับล่อซื้อปล่อยให้แมนยูบุกบ้างนะครับแล้วหาจังหวะโต้กลับบ้างหรือเปล่านะครับหรืออาจจะเล่นนะครับในแบบที่ไม่ได้ก็ไม่เสียนะครับมีช่องค่อยทำไม่ต้องครองเกมบุกและสุดท้ายแพ้แบบเกมที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตันอย่างนั้นหรือเปล่านะครับและแมนยูที่มั่นใจขนาดนี้เนี่ย ลิเวอร์พูลจะใช้ความมั่นใจของแมนยูในตรงนี้มาเปลี่ยนเป็นอาวุธที่ทิ่มแทงแมนยูเองได้หรือเปล่านะครับดังนั้นโอ้โห มันพูดยากมากว่าจะเล่นกันแบบไหนคือผมมันคิดไม่ตรงจริงมันคิดไม่ตรงจริง แต่สิ่งที่ผมคาดหวังในเกมนี้เลยก็คือคาดหวังว่าลิเวอร์พูลจะไม่ประมาทนะครับจะไม่ประมาทแล้วก็ไม่จำเป็นโหมก็ไม่ต้องโหมแบบไม่จำเป็นโหมบุกก็ไม่ต้องโหมไม่ต้องอยากได้ประตูอะไรมากมายขนาดนั้นแล้วก็ผมคาดหวังที่จะเห็นแท็กติกหรือว่าลูกเล่นอะไรใหม่ๆของเจอร์เก้นคล็อปในเกมนี้อย่างเช่นเฮนเดอร์สัน ไวนาดุม เตียโก้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรได้บ้างนะครับ หรือ3แดนหน้านะครับจะมีเซอร์ไพรส์อะไรไหมนะครับ มาเน่ เฟอร์มิโน ซาร่าจะมีการสลับตำแหน่งจะมีการเปลี่ยนเป็นแผน 4-2-3-1 เพื่อเซอร์ไพรส์บ้างหรือเปล่าหรือจะมีโจ๊กเกอร์อย่างชากิรี่นะครับหรืออะไรใหม่ๆที่เซอร์ไพรส์แล้วก็เก็บ3คะแนนแล้วก็ช่วงชิงจ่าฝูงมาจากแมนยู ให้ได้อะไรแบบนี้นะครับผมคาดหวังอะไรแบบนั้นแต่ถามว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าดูจากฟอร์มการเล่นของทั้ง2ทีมแล้วจริงๆเนี่ย มันน่าจะออกมาเสมอนะครับมีโอกาสมากเพราะว่าอย่างที่บอกว่าแมนยูเนี่ยก็เอาชนะทีมอื่นยากนะครับขณะที่ลิเวอร์พูลก็ยิงประตูได้ยากเหมือนกันนะผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นเกมที่เป็นยังไงก็ได้มันอาจจะเป็นเกมที่อึดอัดทั้งคู่ ไม่พร้อมจะบุกไม่พร้อมจะเสียกันทั้งคู่ดูเชิงกันไปกันมาติดชึ่งกันไปทั้งคู่มันอาจจะกลายเป็นเกมที่น่าเบื่อเกมหนึ่งก็เป็นไปได้หรือแมนยูอาจจะมาบุกนะครับแมนยูอาจจะมาตั้งเกมบุกด้วยความมั่นใจของพวกเขาบุกแล้วบุกอีกแล้วลิเวอร์พูลก็อาจจะโต้กลับแมนยูได้ลิเวอร์พูลได้แมนยูได้ลิเวอร์พูลได้มันก็อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือลิเวอร์พูลอาจจะโดนแมนยูยิงเละเทะแล้วกองหน้าก็ฟอร์มแย่ทำอะไรไม่ได้เหมือนที่ผ่านๆมาในหลายๆนัดก็ได้คือมันเกิดอะไรขึ้นก็ได้นะครับมันเกิดอะไรขึ้นก็ได้จริงๆนะครับน่าสนใจแล้วก็ น่าสนุกมากเกมนี้ต้องยอมรับว่าผมไม่มั่นใจกับ เรื่องของผลการแข่งขันเลยนะครับแต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าลิเวอร์พูลเนี่ยไม่น่าจะแพ้แต่จะชนะหรือเปล่าเนี่ยคาดเดายากมากนะครับคาดเดายากมากผมค่อนข้างมั่นใจว่าไม่แพ้แน่แต่จะชนะหรือเปล่าเนี่ยหน้างานนะครับหน้างานหน้าเกมณเวลานาทีต่อนาทีจริงๆนะครับ ผมอยากถามทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้ทั้งท่านที่ Subscribe หรือว่าไม่ Subscribe คิดว่ารูปเกมจะเป็นยังไงผลสกอร์จะเป็นยังไง คอมเมนต์กันเข้ามานะครับแล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับหลังจบเกมเจอกันแน่นอน You Never Walk Alone ครับ